กิดอะไรขึ้นบ้างในวงการเกมช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา กับผมฟลุก Saloop Gaming
Assassin's Creed Shadow เลื่อนไปวางจำหน่ายวันที่ 20 มีนาคมนี้แทน Fallout Season 2 เลื่อนการถ่ายทำออกไปหลังจากไฟไหม้ป่าที่ LA Splash Damage ประกาศยกเลิกการพัฒนาเกม Transformer Reactivate Microsoft ซุ่มพัฒนาเครื่องเล่นเกม Xbox แบบพกพาอยู่ Sony ปล่อย line-up คอนโซลและอุปกรณ์เสริมสี Midnight Black ที่จะวางจำหน่ายในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ Freedom War Remaster วางจำหน่ายแล้วบน PS4 PS5 Nintendo Switch และ PC Dragonkin The Banished เกมที่จะมาต่อกรกับ Path of Exile 2 จะเปิดให้เล่นแบบ Early Access ในวันที่ 6 มีนาคมนี้ AMD บ่นที่ 9800X3D ขาดตลาด เพราะคู่แข่งทำ CPU ห่วย Delta Force Season 2 เพิ่มโหมด CTF Capture the Flag Arena 3v3v3 KillCam Operator ใหม่ Alexei Petrov ผู้ใช้โล่สุดไฮเทค Zenless Zone Zero อัปเดตเวอร์ชัน1.5 ช่วงเวลาเจิดจรัสเพิ่มหอคอยแห่งการต่อสู้สุดทาง และศึกกำจัดต้นตอมรณะ เกมในตู้อาเขตใหม่ March 25 การแข่งขันตกปลา การประกวดนางงามแบงบู และเปลี่ยน costume ให้กับ agent ต่างๆ ได้เช่นแอสตราเหยาเป็นต้น